ชัวร์ขอคำเดียวเลยที่มาเนี่ยมาทำไม
ว่าจะมายืมตังค์พี่หลุย
ยืมตังค์
ครับ
เดือดร้อนนะสิ
เดือดร้อนมากช่วงนี้พี่
เอางี้อยากได้เท่าไหร่
แสนหนึ่ง
ยืมแสนหนึ่ง
จ้า
ไปยืมแสนห้าเลยแล้วเอามาเผื่อพี่ห้าหมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามายืมพี่แล้วพี่ให้เขาไปยืมใครอ่ะ
สภาพอย่างกูมีตังค์ให้คนอื่นยืมเหรอ
ปะโถ
เฮ้ย ผมว่าเรื่องตังค์ใช้พวกพี่ไม่ได้แล้วป่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูแล้วฐานะทางการเงินน่าจะไม่ ไม่มีใครได้พกกระเป๋าตังค์อยู่กับตัวสักคนนะดูแล้วเนี่ย
อย่าใช้คำว่ากระท่อนกระแท่นใช้คำว่ายากจน
แสดงว่าสังเกตเห็นเชือกล่มกูแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปมีน้อยก็ให้น้อยมีมากให้มากที่สำคัญตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างชีวิตครอบครัวครอบครัว
จ้า จ้า
เออแต่งงานยังไง
โอ้ยไอเรา พูดไปก็ ยังจ้า
อะไรรุ่นนี้ยังอยู่อยู่เนี่ย
ถ้ายังอยู่
โอ้ยต้อง
ยังนั่งเศร้าอีกเหรอ
ก็ต้องไปก็ต้องไปครับพี่
ไม่เป็นไรคุยผู้ลูกผู้ชายไม่มี
เออ
อ๋อ
ใครรู้ไม่มีใครได้ยินหรอก
เออ
เนี่ยรู้กันหมดทั้งประเทศแล้วตอนนี้
ไม่ไม่ต้องพวกเองหรอกไม่ต้องว่าคนไม่มีเมียหรอกขนาดมีเมียพี่ยังชักกันอยู่เลย
บางทีบางทีเป็นลมบ้าหมูไง
อ๋อไม่สบายไม่สบาย
ได้ บางทีนะพี่นี่ชักข้ามเครื่องกีดขวางเนี่ยนะ
โอ้โห
ยังไงอะ
มึงก็โชว์กันไปหลุย ปะโถมันยังไงแต่ละคนลองลองเหลามาสิ
มันแต่งมาไม่กี่ปีพี่ก็อยากได้คำปรึกษาจากพี่ๆมี
ทำไมเห็นพวกพี่เป็นอะไร
โอ้โหพี่กูรู้ทั้งนั้นเลยนี่
ใช่
อย่างพี่
เอาว่าปัญหาอะไรดีกว่าปัญหา
อย่างออกไปกินข้าว
อืม
ผมอยากกินร้านหนึ่งเมียอยากกินอีกร้านหนึ่งทะเลาะกันแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ
โอ้ยจริงๆมันมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่มันแก้ง่ายๆแต่เราไปคิดมากกันไปเอง
้ยโอ้ยโอ้ย ยังไง ยังไงพี่
เมียชอบกินร้านหนึ่งเราชอบกินร้านหนึ่ง
อ่า
ขับรถไประยอง
ได้ไหม
ไปกินร้านอุดมซีฟู้ด
อ่า
กินร้านเดียวกัน
เอาขายของเฉย
นะ อ้าวอย่างน้อยพี่ก็ไปกินเป็นเพื่อน
อ๋อ
พี่ไม่ทิ้งอยู่แล้ว
เป็นเจ้าของที่แปลกนะนั่งแดกกับลูกค้า บ้าไม่ได้ขายของเอาไปเสิร์ฟเสิร์ฟก็เสร็จก็ไปได้แล้วบอกตรงไม่น่ามาปรึกษามาหรอก นะอ้าวชีวิตเราเป็นอย่างนี้
พี่แล้วพี่อ่ะโดนแบบภรรยาว่าเยอะๆครับผมนี่ก็โดนเหมือนกัน
ใช้คำว่าด่าอย่าใช้คำว่าว่า มึงก็ไม่ว่าเขาใช้คำว่า
ผมใจคำซอฟแล้ว
เขาสุภาพพี่
ด่า อ๋อ
อ๋อ
เมียด่าใช้คำว่าเมียด่าเลย
อ๋อ
หมายถึงอะไร
พี่ พี่โดนเมียด่าเยอะๆอย่างเงี้ยพี่แล้วพี่ประคองชีวิตคู่กันยังไงมันยาวนานขนาดเนี้ยพี่ไงมันยาวนานขนาดเนี้ยพี่
งานงานอะไร เมียด่าอะไรมา ตกใจอะไรเนี่ย
พี่อย่าล้อปมผม
จริงๆแล้วเอาง่ายๆพี่ถามทุกคนเลยเมียด่าโกรธไหม
ก็มีนิดนึงอ่ะก็โกรธอ่ะ
ก็คือโกรธเมียด่าโกรธไหม
ต้องโกรธครับ
อ่าจริงๆแล้วผู้ชายที่ถูกเมียด่าแล้วโกรธเนี่ยพี่มองว่าเป็นผู้ชายที่ไม่มีเหตุผล
เฮ้ย
เราคิดดีๆสิเวลาเมียเราด่านะเขาไม่เคยด่าเรานะ
ด่าใครพี่
เขาด่าคนพ่อคนแม่เรานั้นแหละ
จะดีอยู่แล้วนะจะดีอยู่แล้ว
เนี่ยบางทีนะมันด่าไม่ซ้ำคำนะมันบ่นไม่ซ้ำคำบางทีแม่งเปิดแคตตาล็อกบ่นเลยนะ วันนี้บ่นยังไงวันนี้บ่นยังไงมีวิธีเดียว
ทำไง
เปิด
เปิดใจอ่ะพี่
เปิดลำโพงดังๆกบเสียงบ่นมันนะ
เฮ้ย
ต้อง